การเรียนคณิตศาสตร์จะไม่ใช่เรื่องเข้าใจยากอีกต่อไป เปลี่ยนโจทย์ที่ยุ่งยากให้เป็นภาพจำเข้าใจง่าย ผ่านแนวคิดแบบ Singapore Maths ที่จะทำให้เด็กๆหลงรักวิชาคณิตศาสตร์มากกว่าที่เคย ด้วยไอเดียการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาเรื่องจำนวนเต็ม ผ่านรูปแบบการสอน Concept Based Teaching and Learning ก่อนเข้าบทเรียน ครูเตรียมการสอนอย่างมืออาชีพ ด้วยแผนการจัดการเรียนรู้รายชั่วโมง ระบุตัวชี้วัดชัดเจน และคู่มือครู ครบ จบ ขั้นนำ สอน สรุป ประเมิน เริ่มกระตุ้นความสนใจของผู้เรียนด้วย Smart PowerPoint อัดแน่นด้วยสื่อมัลติมีเดียสุดทันสมัย สร้างภาพจำเสริมความเข้าใจให้ผู้เรียน พร้อมแล้วเดินทางเข้าสู่บทเรียนด้วยสื่อ Simulation เรื่องการบวกและการลบจำนวนเต็ม โดยใช้เส้นจำนวนให้ผู้เรียนเห็นความสัมพันธ์ของจำนวนที่สามารถปรับค่าเห็นผลลัพธ์ได้แบบเรียลไทม์ช่วยเพิ่มความเข้าใจหลักการอย่างถูกต้อง จากนั้นให้ผู้เรียนแบ่งกลุ่มทำกิจกรรม Math Up Skill ช่วยส่งเสริมการเรียนรู้แบบ Active Learning หลังจบกิจกรรม ชวนผู้เรียนขยายความเข้าใจ ผ่านคลิปวิดีโอ เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ในหนังสือเรียน พร้อมตรวจสอบความเข้าใจระหว่างทางด้วยกิจกรรม Exercise เรื่องการบวกจำนวนเต็มในแบบฝึกหัดพัฒนาสมรรถนะ อำนวยความสะดวกให้ผู้เรียนสามารถทบทวนความรู้ได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านคลิปอักษรเรียนสรุป
วันนี้เราจะได้เรียนรู้เรื่องของคุณสมบัติต่างๆ ของจำนวนเต็มเนี่ยหลายๆอันเลยนะครับ
ก่อนจบคาบชวนผู้เรียนสรุปความรู้ผ่านการสรุปเนื้อหาจากหนังสือเรียน เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจให้ผู้เรียนสามารถวิเคราะห์ได้เชื่อมโยงเป็น วัดและประเมินผลขั้นสุดท้ายด้วย iQuiz เพียงสแกน คิว อาร์ Code ในแบบฝึกหัดพัฒนาสมรรถนะ ช่วยผู้เรียนพัฒนาทักษะการคิดเชิงคณิตศาสตร์ และสามารถนำความรู้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ร่วมสื่อสนับสนุนการสอน แผนการจัดการเรียนรู้ คู่มือครู Smart PowerPoint ข้อสอบ เฉลย อีบุ๊ก ทั้งหมดนี้คุณครูสามารถเข้าถึงได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม สแลช ดาวน์โหลด รับชมรายละเอียดและสอบถามเพิ่มเติม ดับเบิลยู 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 ดอท อักษร ดอท คอม หรือ ไลน์ Official ครูมัธยม